งทุกคน หมากใหญ่ๆ เลย เห็นบ่
อันนี้นั่นเหรอ
โอ้ คักๆๆ
เอา ก็กราบสบายดีเนาะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ แล้วก็มื้อนี้สิพาพี่พาน้องไปกินตำบักหุ่งเนาะทุกคนเนาะ นี่แซ่บๆ ทุกคน แซ่บๆ เนาะ อาหารบ้านนา นี่คือแขกรับเชิญเนาะทุกคนเนาะ บ่าวต้อมพาเลาะเด้อ
สบายดีเบิดทุกคนเนาะ
สบายดีเพิ่นแน่
สบายดีเนาะ
สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้มากินตำบักหุ่งแซ่บๆ ว่าซั่นพี่น้อง มาแซ่บๆ งาบเลยได้บาดนี้ได้ พอหลายใจหางมันยาวมันยืดกิน แซ่บๆ พี่น้อง
พี่น้อง
นี่ตำบักหุ่งแซ่บๆ
อ๋อ คือแซ่บ
จะมันใหญ่ทุกคน
มาเด้อ มาเด้อ
มาเด้อ มาเด้อๆ
แซ่บ
มื้อนี้แขกมาเล่นเฮือนทุกคนเนาะ ผักก็บ่มีหยังหลาย นี่ก็คือมะเขือทุกคน มะเขือบ้านเฮานี่แหละเนาะ ปลูกเองทุกคนเนาะ
ปลูกเองกินเอง
บ่อยากเว้า เว้าน้ำลายเหยทุกคน แซ่บ
แซ่บอีหลีบ่สมปอง
แซ่บแซ่บแซ่บ
มา
กินบ่
มาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือผักกระเซนทุกคน แซ่บๆ
เป็นไงเรื่องรสชาติ ใส่เครื่องหมดแล้วเนาะ
บ่าวต้อมเพิ่นเด้อ เพิ่นก็มีช่องอยู่เด้อพี่น้อง ฝากติดตามช่องเพิ่นแหน่ ชื่อช่องแนวใด
ชื่อช่องต้อมพากินพาเลาะเนาะ
ว้าว
ฝากเข้าติดตามให้หน่อยเด้อ เป็นภาษาไทยเนาะ ชื่อก็ต้อมพากินพาเลาะ
มา มาพี่น้อง แซ่บๆ
ເອົາມາເກີດມະເຂືອ
ນີ້ ເອົາມາໃຫ້ມະເຂືອ
ກັດແນ່ສົມປອງໃຫ້ມັນດັງກຣອບ ກຣອບ ກຣອບ ກຣອບ.
ມະເຂືອສີເນາະ.
ມະເຂືອຂາວນີ້ທຸກຄົນເນາະ ປູກເອງທຸກຄົນ ໝາກໃຫຍ່ໆເລີຍ ເຫັນບໍ່?
ອັນນີ້ນັ້ນ
ໂອ້ ຄັກໆໆ
ແຊບ.
ຍັງຫຍາບມະເຂືອນະ ມະເຂືອຂາວ.
ແຊບ ມະເຂືອຂາວທຸກຄົນ. ແຊບອີ່ຫຼີທຸກຄົນ ໃຫ້ຢູ່ນາງຄືເກົ່າ ປະມານນີ້ທຸກຄົນເນາະ. ໝູ່ຄູ່ເຂົ້າມາຫຼິ້ນພີ່ນ້ອງ ເລີຍຕຳໝາກຫຸ່ງໃຫ້ກິນ. ນີ້ຜັກບົງທຸກຄົນເນາະ ຄືຊິຮູ້ດີບາງຄົນກໍໄດ້ ປູກເອງທຸກຄົນເນາະ ແຊບໆ. ມະເຂືອທຸກຄົນເນາະ.
ມື້ໜ້າເລີຍຊື້ເປັດເດີ ສົມປອງເດີ ເຮັດເລືອດແປງເດີ ຊິມາກິນຊອຍດອກກັບຄຳເກີດ ຄຳເກີດ ຊິສະໜັບສະໜູນດອກ.
ຊິລົກຄົນໃຫ້ຢູ່ແລ້ວ.
ເຊື່ອ ເຊື່ອ ເຊື່ອ.
ເອົາ ໄອ້ແຊງບໍ່ກິນບໍ່?
ແຊງບໍ່ກິນບໍ່?
ກິນແລ້ວແລ້ວ.
กินแล้วยกหนึ่ง
ແຊບ ຜັກກະເທີນກັບໝາກຫຸ່ງທຸກຄົນເລີຍ ບໍ່ຢາກເວົ້າເລີຍ.
ສຸດຍອດ ສຸດຍອດ.
ຄິດຊື່ໆກໍນ້ຳລາຍໄຫຼແລ້ວເນາະທຸກຄົນເນາະ. ສຸດຍອດ ລອງມາເອົາແລ້ວເດີທຸກຄົນເດີ ແຊບ ຜັກກະເສນນີ້ ບາງຄົນກໍຮ້ອງຜັກກະຖິນນ້ຳເນາະທຸກຄົນເນາະ ຮ້ອງບໍ່ຄືກັນ ແຊບໆ. ມັນໄປໃສບໍ່ໄດ້ທຸກຄົນເນາະ ແບບເຮັດຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ ອອກນອກກໍບໍ່ໄດ້ ໂຄວິດມັນລະບາດແຮງທຸກຄົນ ກໍລະມັດລະວັງທຸກຄົນເດີ ອອກໄປໃສເດີ ປ້ອງກັນຕົວເອງທຸກຄົນເນາະ ແຊບ.
ກຣອບ
ຄັກອີ່ຫຼີ
ເປັນເອກະລັກໄດ້ນັ້ນ.
ຕີໄວຖອຍໄວ.
ຈັກນາທີແລ້ວຮະ? ຄືບໍ່ເຫັນນາທີວະ? ນີ້ເນາະ 9 ນາທີ.
ກິນເບິດແລ້ວລືມຖ່າຍ.
ວ່າລືມບັນທຶກ.
ບໍ່ແຮງເລີຍເນາະ.
ເກັບມາອີກ ຕຳໃໝ່.
ບໍ່ກິນໄດ້ວັນນີ້ໄດ້.
ອີ່ມແລ້ວເດ້.
ອີ່ມແລ້ວ.
ແຊບ.
ອັນນັ້ນມັນດີກິນເອົາໄປເນາະ. ກິນຫຼາຍຄົນມັນຫຼາຍຈັ່ງຄັກ.
ກິນແລ້ວກໍຢ່າລືມກົດໄລກົດແຊເດີພີ່ນ້ອງເດີ ເປັນກຳລັງໃຈເຮັດຄລິບຕໍ່ໄປທຸກຄົນເນາະ.
เอา คลิปนี้ก็สิจบส่ำนี้นะทุกคนเนาะ ประมาณนี้ มันเบิดแล้วทุกคน แซ่บๆ บายบายกล้องแน่ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แน่เด้อ บ่าวต้อมพาเลาะ
ฝากติดตามช่องของบ่าวต้อมแน่เนาะ ช่องคนติดตามก็บ่หลายเนาะ หากะสิเฮียนเฮ็ดเนาะ ช่อง
ช่องใหม่
ต้อมพากินพาเลาะเด้อ อย่าลืมเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้เนาะ
ขอบใจ บ๊ายบาย